โอ้โห สี่สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ อ้าวฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามจัดดอกสี่มาหรือเปล่าดอกสี่มาแล้วโอ้โหจัดมาอย่างนี้ฮะจัดไปแล้วครับผมโอ้โหฟรีใน
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีครับโอ้โหวันนี้อยู่กับผมนะฮะไข่หวานนะครับผมเช่นเคยนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกมแมวครับผมโอ้ยวันนี้จัดไปฮะทุนครับผมโอ้โหหนึ่งสองเจ็ดนะครับผมโอ้โหวันนี้เราจะจะมาจัดกันสักตาละสิบนะแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปกันเลยสิครับผมโอ้โหไปดูกันก่อนแล้ววันนี้ เจ้าแมวของเราจัดฟรีมาหนึ่งมาสองครับผมโอ้โหเอาละฮะตอนนี้ครับรัวๆไปฟรีมาหนึ่งสิบมาคิวมาโอ้โห สามจุดศูนย์ศูนย์ ไปก่อนเลยครับผมโอ้โหเอาละฮะเบาเบาเบาๆครับผม Y มา J มา Y มาหนึ่งมาสองมาสาม สิบจุดศูนย์ศูนย์ไปครับผมโอ้โห เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ โอ้โหหนึ่งสี่แปดมาติดๆไปเลยครับผมโอ้โหเอาละนะสิบสามมาจุดศูนย์ศูนย์เอาฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามครับผมคูณสองไปก่อนเลยฮะจัดไปอย่างนี้ครับผม พัดมาหรือเปล่าครับผมพัดไม่มาฮะตอนนี้จัดกันไปฮะยาวๆไปครับผมคิงมาก่อน สองจุดศูนย์ศูนย์ ครับเบาเบาเบาๆโอ้โห ไปดีครับจัดมาอย่างนี้ฮะ เอาละฮะกองมาฟรีมาหนึ่งฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามมาสี่จัดไปอย่างเงี้ยผมโอ้โห ไปกันนี่ครับผมฟรีสิบดีฮะยาวๆไปเลยตอนนี้คูณสองไปก่อนครับผมโอ้โหเอาละฮะไปดูกันต่อครับผมโอ้โหฟรีเหลืออีกเจ็ดครับผมเหลืออีกเจ็ดโอ้โหคูณสองไปฮะคูณหกไปก่อนเลยครับตอนนี้ไปฮะรัวๆไปยาวๆฮะซูชิมาก่อนเลย หกสิบจุดศูนย์ศูนย์ โอ้โหคูณหกไปฮะโอ้โหเอาละตกใจหมดเลยครับผมโอ้โหไปดิครับ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ คูณแปดไปดิครับ แปดสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็มาฟรีมาหนึ่ง ไปดิครับอย่างนี้จัดกันไปยาวๆฮะโอ้โหเอานะเจ้าแมวน่ารักคูณสิบหกไปดิครับผมคิงก็มา สามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ เอานะสิบสองก็มาหนึ่งเก้าสองก็มาโอ้โหฟรีเหลืออีกสี่จัดไปครับผมคูณสิบแปดอีกครับผมโอ้โหเอานะตอนนี้ไปฮะรัวๆยาวๆตึงๆกันไปแล้วผมโอ้โหจัดมาอย่างนี้สอง สอง สี่ครับผมเอาละฮะเบาๆเบาๆไปก่อนนะฮะไปครับผมจัดกันไปฮะยาวๆตอนนี้ฟรีเหลืออีกสี่คูณสิบแปดไปก่อนโอ้โห เอาละครับผมคูณยี่สิบสี่นี่ฮะฟรีมาหนึ่ง จัดไปฮะเจก็มา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ไปก่อนครับผมสิบก็มีโอ้โห สี่สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์เอาฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามจัดดอกสี่มาหรือเปล่าดอกสี่มาแล้วโอ้โหจัดมาอย่างนี้ฮะจัดไปแล้วครับผมโอ้โหฟรีในฟรีไปดิครับผมโอ้โหเอาแล้วฮะโอ้ยเยอะบัคสบาโทเลยเฮ้เอาละครับผมเย่เอาละครับผมโอ้โหอะแดปกันไปเลยฮะเป็นฟรีสิบเอ็ดครับผมโอ้โหเอานะโอ้โหโชกกันใหญ่ครับโชกโชกปั๊ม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 กันใหญ่ครับผมเอานะโอ้โหเอาละครับผมโอ้โหเอานะคูณยี่สิบหกโอ้โหจัดมาอย่างนี้ครับผมคูณสามสิบไปดิฮะจัดมาอย่างนี้งามเลยครับโอ้โหเอาละฟรีเหลือเจ็ดครับผมรัวๆไปนะฮะจัดไปคูณสามสิบสองชิงมา เก้าสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ กันไปยาวๆเลยครับผม ไปฮะจัดมาอย่างนี้ครับผมโอ้โห ไปครับต่อกันมายาวๆต่อกันมายาวๆฮะคูณสามสิบสี่ไปก่อนเลยครับผม A มาคูณสามสิบหกครับผมสี่สามสองโอ้โหเอานะฮะจัดมาอย่างนี้ครับผมโอ้โหสามแปดศูนย์คูณสามสิบแปดฟรีเหลืออีกห้าจัดกันไปยาวๆครับผมโอ้โห เอาละฮะรัวๆไปครับผมสองร้อยไปแล้วฮะสองร้อยครับผมทะลุสามร้อยกันไปแล้วครับผมทะลุสามร้อยไปแล้วฮะโอ้โห ไปครับสี่ร้อยแล้วครับผมโอ้โหยิ้มมาทีเหลืองเตอะเลยครับผมโอ้เอาแล้วฮะตอนนี้โอ้โหเอาแล้วฮะ จัดกันไปยาวๆทะลุห้าร้อยกันไปแล้วครับผมโอ้โหเอาแล้วฮะตอนนี้ไปดูกันครับรัวๆกันไปเลยฮะโอ้โหฟรีเลยอีกห้าเอาทะลุจัดไปหกร้อยแล้วครับผมโอ้โห ไปดูกันต่อเลยฮะโอ้โห แปดหนึ่งต่อ เอาแล้วครับผมตอนนี้โอ้โหหัวจะปวดครับโอ้โหสั่นไปอย่างนี้ฟรีเหลืออีกสี่จัดไปพันหกครับผมโอ้โหมาแล้วฮะคูณสี่สิบฮะ จัดกันไปรัวๆเลยฮะไปดิฮะคูณสี่สิบสี่ไปฮะคูณบวกกันไปเรื่อยๆครับผมจัดมาอย่างนี้โอ้โหสี่สิบหกไปแล้วฮะฟรีเหลืออีกหนึ่งครั้งโอ้ยเอาละฮะจัดกันไปครับผมจัดกันไปโอ้โหสี่สิบแปดห้าสิบกันไปแล้วโอ้โหร้อยจุดศูนย์ศูนย์อีกเอาจัดมาครับผมฟรีมาหนึ่ง ไปครับผมยาวๆฮะยาวๆครับผมโอ้โหไปดิครับผมโอ้โหเอาละตอนนี้ไปครับพันสี่ครับผมพันสี่ครับผมโอ้โห ไปกันต่อครับผมไปกันต่ออย่างนี้ฮะแหม ท่าทีจะไม่ไหวนะครับผมจัดมาอย่างนี้ฮะวันนี้นะครับบวกมาครับผมนิดๆหน่อยๆครับผมพันเจ็ดนะครับผมโอ้โห หัวจะปวดนะครับผมถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวนะฮะคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะครับผมสำหรับวันนี้นะพอแค่นี้ดีกว่านะครับผมโอ้โห คือพูดง่ายๆครับคือว่าวันนี้ว่าหัวจะปวดหัวจะแตกจริงอ่ะโอ้โห จัดไปเบาๆเบาเถอะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับผมโอ้วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ